สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่าน โอกาสนี้เทพสยามขอนำเสนอ พระชัยวัฒย์และพระกริ่งหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนครปฐม เกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรี เป็นเกจิยุคต้นๆครับ เคร่งครัดวิปัสสนากรรมฐาน มีตบะแก่กล้า เป็นที่เคารพของสมเด็จพระสังฆราชแพร ท่านเกิดปี สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด มรณภาพปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด อายุ เก้าสิบหก ปีครับ ท่านสร้างวัตถุมงคลไว้มากมาย วัตถุมงคลยอดนิยมและผู้ศรัทธาแสวงหามากที่สุดคือ เหรียญเจ้าสัว เบี้ยแก้ และพระผงยาจินดามณี พุทธคุณเด่นด้านโชคลาภค้าขาย และคงกับพลันชาตรี พระชัยวัฒย์และพระกิ่งที่ท่านสร้าง ไม่มีเป็นองค์เดียวๆนะครับ ท่านจะสร้างเป็นช่อ ช่อละเก้าองค์นะครับ จะเห็นรอยตัดช่อชัดเจน ช่อไหนเป็นเนื้อทองแดง จะเป็นพระเนื้อทองแดงทั้งช่อนะครับ ช่อไหนเป็นพระเนื้อทองเหลือง จะเป็นทองเหลืองทั้งช่อ ถ้าเป็นเนื้อเงิน ก็จะเป็นเนื้อเงินทั้งช่อนะครับ ถ้าเป็นทองคำ จะเป็นทองคำทั้งช่อครับ ชมภาพครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ต้อนะครับ รูปร่างล่ำสันบึกบึน พระเศียรจะโต แขนขาจะโต นี่เลยครับ พิมพ์ต้อหรือพิมพ์ป้อมนะครับ ชมข้างหลังครับ สวยสง่างามมากครับ องค์ต่อไปครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ชรูดนะครับ จะบอบบางและสูงนะครับ เป็นพิมพ์ชรูดครับ มีสองพิมพ์แค่นี้ครับ พิมพ์ป้อมกับพิมพ์ชรูดครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ องค์ต่อไปครับ เป็นพิมพ์ชรูดนะครับ เส้นสายลายพิมพ์จะบอบบางหน่อยครับ แต่สูงชรูดนะครับ เห็นช่อไหมครับ องค์ต่อไปครับ เป็นพิมพ์ชรูดเช่นกันครับ เห็นไหมครับ ตัดช่อยาวมากครับ องค์ต่อไปครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ มีประกาวแวววาวแวววาว พิมพ์ชรูดนะครับ ชมข้างหลังครับ มีประกายแวววาวนะครับ องค์ต่อไปครับ เป็นพระกริ่งนะครับ เห็นไหมครับ เป็นช่อนะครับ ช่อละเก้าองค์ เขาตัดไปหมดแล้วนะครับ เหลือมาให้ผม องค์เดียวครับ เห็นไหมครับ พระกริ่งนะครับ ชมข้างหลังครับ <coughs> นี่แหละครับ ได้โปรด กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ